คือคุณพ่อเป็นเบาหวาน
เบาหวาน
ครับเป็นมานานกี่ปีแล้วครับ
โอ้ เป็นเบาหวานตั้งแต่ปี45 2545
45โอ้ก็20 ปีแล้วเนาะ22 ปี แล้ว คือไปเจอข้าวอันนี้
เจอข้าวนี้
ข้าว แล้วก็สั่งมาทาน ก่อนทานนี้เบาหวานเท่าไหร่ครับ
เบาหวานช่วงนั้นมัน รู้สึกจะ อันนี้มันรุ่นเล่มที่สอง
อ่า
รู้สึกจะ200กว่า
สองเบาหวาน200กว่าแล้วก็หมอให้ทานยาเยอะแยะมากมาย
200หมอให้ทานยาให้ฉีด
มีเล่มประวัติด้วย
มีเรื่องประวัติหมอให้ฉีดนะหมอให้ฉีดอินซูลินนี่เช้า20
20
เย็น12
เช้า20เย็น12แล้วทานข้าวนี้อยู่กี่เดือน
พอมาทานข้าวนี้อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง
อยู่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วหมอก็ลดยา
แล้ว หมอลดยา เหลือ ฉีดเช้า12เย็นไม่ต้องฉีด
เช้า12เย็นไม่ต้องฉีดนะครับก่อนทานนี่ก็คือ
ก่อนทาน ไปตรวจเลือดตรวจเลือดตามปกติตามหมอนัดนี่ ในวันที่23กรกฎาคม
นี่นะครับ23กรกฎาคมนะครับ
เอานี่ก่อน
ที่ศูนย์หัวใจสิริกิติ์นะครับ
ไม่ใช่ 17 พฤษภา
17 พฤษภานะครับ
7 พฤษภา7 พฤษภา 63
7 พฤษภาค่าน้ำตาลรายวัน193แล้วก็ค่าน้ำตาลสะสมคือ
เฉลี่ย 10.3
10.3 ทานอยู่เดือนหนึ่ง
แต่พอทาน มาได้เดือน
แล้วก็ไปที่เดิมอีกครั้งหนึ่งศูนย์หัวใจสิริกิติ์ขอนแก่นนะครับกันยา
กัน ยาล่าสุด
ค่าน้ำตาลรายวันอยู่ที่133แล้วก็ค่าน้ำตาลสะสม
6
เหลือ6เหลือ6คือคนปกติเลย
ปกติ
คือคนปกติ
มันก็5นะปกติมันไม่เกิน
ครับ ก็
ก็ดีถือว่าดี
ดี ดีใจเพราะว่า
ไม่หิว ไม่เหวี่ยงไม่หิวคือปกติถ้าถึงเวลากินข้าวถ้าไม่ได้กิน มันจะวิว เหงื่อออก เดี๋ยวนี้เคยแต่ก่อนนี้ถ้า7 โมงเช้า7 โมงครึ่งถ้าเกินนี้ไปถ้าไม่ได้กินข้าวมันจะเป็นลมเหงื่อออกวิว
อ่าฮะ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้8 โมงครึ่ง8 โมงยังได้
สบาย
แต่ถ้าตอนเย็น5 โมง กว่าๆ6 โมงต้องกินข้าว ถ้าไม่กินก็วิวเดี๋ยวนี้ทุ่มหนึ่ง2
ครับ
ทุ่มยังได้
อาการอื่นมีไหมมือเท้าชา
อาการมือไม่มีไม่เคยเป็นมือเท้าชามานานแล้วไม่เป็นตั้งแต่เป็นนี้มาไม่มีนะมือเท้าชา
โอ้ดีดี
แต่มันจะมีอาการวิวเวลาหิว เหนื่อย
ครับ ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งวันนี้ผมเอาผลตรวจมาให้พ่อดูด้วย เป็นผลตรวจวิจัยข้าวนะครับผลการทดสอบจากห้องแลบนะครับเซ็นทรัลแลบ ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยผลการตรวจน้ำตาลข้าวเขาบอกว่ามีน้ำตาลน้อยกว่า 0.5 กรัมต่อ100 กรัมนะครับ เราก็จะเก็บให้ใบนี้พ่อไว้ให้ดู เห็นว่าคน
ตอนแรกแม่ว่า มาอ่านดูตามสูตรนี้นะ
ครับ
บอกว่าจะผสมเพราะว่าน้ำตาลเราเกิน 250ขึ้นไป
อ่าครับ
จะผสม1 ต่อ 2
ครับ
พ่อก็เลยกลัวน้ำตาลมันจะลด
ลดเร็วเกิน
เร็วเกินไปเลย1 ต่อ 1มาตลอด ไม่ต้องไปรีบ
อ่าครับ
ไม่ต้องไปรีบ ทำให้มันลดให้มันค่อยๆลดไปลดไปลดไป
อ่าค่อยๆค่อยๆทำไป อืม
แม่แต่ก่อนแม่ น้ำตาล190 200 200แล้วก็190 แม่พ่อไม่ให้กินยา
ครับ
มานานแล้วหลายปีแล้วก็เลยหาวิธี ให้ทดลองก่อน ก็เลยให้แม่กินเดี๋ยวนี้แม่เหลือ145
ตอนนี้ก็คือกินทั้งบ้าน
ตอนนี้ กินทั้งบ้าน
โอ้
กินทั้งบ้าน
ดีดีเลยครับ
แม่จาก200
ครับ
อย่างต่ำ190 180นี่เดี๋ยวนี้แม่เหลืออยู่145
อืมเป็น
เพราะฉะนั้นก็เลยว่ามันมาถูกทางแล้ว ก็จะกินอันนี้ไปตลอด
ครับอันนี้นะครับข้าวใบบุญชื่อข้าวใบบุญครับข้าวนึ่งใบบุญนะฮะก็ทานได้ทุกคนเด็กก็ทานได้คนท้องเขาก็ทาน คนท้องบางคนท้องมีภาวะเบาหวานระหว่างท้อง
ก็ มันก็ไม่เห็นเป็นอะไรมันก็ ไม่มีแพ้ไม่มีอะไร
ครับ <laughs> อ่าอ่าอ่า
อร่อยอยู่มันอาจจะคนไม่เคยกินอาจจะถือว่ามัน
แปลกๆนิดนึง นะครับก็นี่แหละอยากมาบอกข่าวดีว่า เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งของคนรักสุขภาพ เพราะว่ายังไงข้าวก็ต้องทานใช่ไหมคุณพ่อ
ต้องทาน
ก็เลือกทานสิ่งที่มีประโยชน์กับตัวเอง
ก็เลือกทานสิ่งมันมีประโยชน์คือดูตามนี้แล้วคิดว่ามัน จะดีก็เลย อ่ะลองดู มันก็ได้ผล มันก็ได้ผล
เห็นบอก
ไม่ใช่เรา เอาผลการตรวจของหมอมาวัดด้วย
อ่า
แล้วเอาร่างกายเราด้วย
ความรู้สึกเราด้วย
มาวัดด้วยเพราะว่าถ้า
ของเครื่องมือหมอด้วย
เรารู้ว่าน้ำตาลเราขึ้นสูงหรือลงเรารู้เองในร่างกายของเราเพราะเป็นมานานแล้วไง
ใช่ ครับ
อาการมันจะเป็นมันจะรู้ว่าน้ำตาลสูงนะน้ำตาลลดนะอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า
มันจะรู้
อยากบอกอะไรกับคนที่เห็นโฆษณาคนที่สิ่งที่เรากำลังคุยอยู่อยากบอกอะไรกับท่านผู้ชม
ก็
ที่ได้ฟัง
มันได้ผลจริงๆอ่ะไม่รู้จะว่ายังไงแต่เดี๋ยวมันอาจจะลางเนื้อชอบลางยาไหมก็ไม่แน่ใจถ้าลองดูถ้าเขาอยากนี่ก็ลองดู
ครับ อ่าครับ
เดี๋ยวจะหาว่าเราโฆษณากันไปใช่ไหม
ครับ ต้องลองกับตัวเองถึงจะรู้
ลองด้วยตัวเองลองสัก
นั่น
ไม่ถึงเดือนสองเดือนหรอกรู้หรอก
ครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมากที่ให้โอกาส
รู้